วิธีแก้ไขนะครับหากรถของเราเปิดประตูไม่ได้นะครับผม ถ้าเปิดประตูรถยนต์ไม่ได้นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับถ้าเราเปิดจากข้างนอกได้หมดนะครับแต่ว่าคนนั่งข้างหลังเนี่ยเปิดจากข้างในออกไม่ได้นะครับมีอยู่สาเหตุเดียวครับกรไม่ได้เสียนะครับแต่เราไปกดโดนตัวล็อกเด็กนะครับผมเราล็อกเด็กหน้าตาเป็นยังไงนะครับเชื่อไหมครับ 90% ไม่มีใครรู้นะครับคนที่มีรถบอกว่ามีครอบครัวเนี่ยถึงจะทราบหรือบางคน ใช้รถก็ยังไม่เคยทราบว่ารถตัวเองมีนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูนะครับวันนี้จะพามาดู2คันนะครับรถที่เป็นประตูสไลด์กับรถที่เป็นซีดานที่เป็นรถเก๋งปกตินะครับว่าอยู่ตรงไหน นี่นะครับ เปิดมาถึงปุ๊บนะครับหน้าตาทุกอย่างจะเหมือนปกติเลยไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าสังเกตดีๆนี่จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ นี่คำเตือนคือล็อกเด็กถ้าตัวเนี้ยอยู่ข้างล่าง อย่างเงี้ยครับ เราไม่สามารถเปิดจากข้างในได้นะครับแต่เปิดข้างนอกได้ปกตินะอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อดู อันนี้ปิดได้นะครับแต่ว่าจะเปิดไม่ได้ เมื่อกี้เราล็อกฝั่งนี้ใช่ไหมกดจากข้างในนะครับดูนะ นี่ กดไม่ได้นะแต่ว่าข้างนอกเปิดปิดได้ปกตินะครับแต่ข้างในเปิดไม่ได้เพราะว่า เราตั้งตัวล็อกเด็กไว้นะครับบางคนอ่ะไปโดนมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตื่นตระหนกตกใจรถเปิดประตูเปิดไม่ได้ทำยังไงนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ลงไปเปิดเราก็ มาปลดล็อกตรงนี้ก็หายแล้วนะครับผมสำหรับรถประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับส่วนรถซีดานจะเห็นชัดหน่อยนะครับเปิดประตูหลังขึ้นมาปุ๊บ นี่เห็นไหมมีใครเคยสังเกตมั่งนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีรูปเด็กถ้าอยู่ข้างบนแสดงว่าปกติถ้าเราดึงลงไปข้างล่างนี่มันจะล็อกเลยนะครับดูนะ ข้างนอกเปิดปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันประตูไม่ได้ล็อกไว้นะครับประตูปกตินะ แต่เปิดไม่ได้ นี่ เห็นไหม เปิดฝั่งนี้ได้เพราะฝั่งนี้ไม่ได้ล็อกแต่ฝั่งนี้ใส่ล็อกเด็กไว้ครับยังไงก็เปิดไม่ออกนะครับเพราะมันคือระบบความปลอดภัยคือตัวล็อกเด็กนั่นเองนะครับผมถ้ารถยนต์ของเรานะครับสามารถเปิดปิดในหมดได้ปกติประตูข้างนอกเปิดได้ทุกบานแบบนี้นะครับแต่แค่ประตูผนังเปิดออกจากข้างในไม่ได้นะครับสาเหตุเดียวครับคือล็อกเด็กมันทำงานอยู่เราก็แค่ไปเปิดประตูแล้วก็ปลดออกนะครับผม ลองไปใช้กันดูนะครับจะได้เป็นความรู้ใหม่นะครับผม